สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม GinKunGz นะครับ และคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาสอนสร้างศูนย์วิจัยมนุษย์นะครับแลบมนุษย์นะครับ หรือ Villager Breeder นั่นเองนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นคลิปจากต่างประเทศมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นช่องสำนักกายนะครับ หรือว่าช่องอื่นๆนะครับ หรือเป็นช่องของพี่กิฟต์คากูดนะครับที่ทำโรงงานมนุษย์ขึ้นมานะครับ เพื่อที่เราจะหา Villager นะครับที่เทรดของที่เราต้องการได้นั่นเองครับผมอันนี้ผมก็ทำแปลนที่ใหญ่ๆขึ้นมานะครับในสเกลที่แบบว่า 3 จุดนะครับ ก็ มันก็จะได้ NPC มากขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะฮะและเงื่อนไขในการทำฟาร์ม NPC นะครับผมนั่นก็คือต้องห่างจากหมู่บ้านเดิมนะครับ32 บล็อกเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็คือทำออกมาจาก หมู่บ้านเนี่ยห่างๆสักนิดนึงนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปทำในหมู่บ้านได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่เกิดผลนะอ่ะเริ่มแรกเลยนะครับผมก็เตรียมอุปกรณ์นะครับผมจะเป็นบล็อกกระจกหรือบล็อกหินอะไรก็ได้นะครับ ที่ต้องมีนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ ตามนี้นะครับผมอ่ะเริ่มจากตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับผมนะถนัดจากตรงกลางก่อนนะครับ ก็ทำเป็น 2 บล็อกขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ตรงกลาง แบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะใส่ NPC จริงๆอ่ะเราจะทำช่องเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขของมันก็คือห่างจากหมู่บ้านแล้วใช่ไหมแล้วก็ต้องมีประตูนะครับ 6-8 ประตูนะครับอ่ะทีนี้นะครับผมเราก็ทำตรงกลางใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นกระจก ล้อมรอบนะครับ เพื่อที่จะใส่น้ำเข้าไปแล้วก็เอา NPC มาหย่อนนะครับ แต่ผมขอสร้างจากตรงกลางมาขอบแล้วกันนะครับ ของช่องอื่นอาจจะสร้างขอบมาก่อนนะแต่ผมเริ่มจากตรงกลางแล้วกันเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะผมแล้วก็ทำฐานนะครับ รอบๆไปนะครับ ทำล้อมรอบเพื่อที่จะไม่ให้พวก ซอมบี้นะครับเข้ามาตีนะครับ พวกลูกของวิลเลจเจอร์ที่ออกมานั่นเองนะครับผม จริงๆแล้วก็เราก็เลือกสักมุมหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันไหลออกมาแล้วก็ทำเป็นแบบ ศูนย์วิจัยนะครับ ก็เลือกมุมไหนก็ได้สักจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาทางที่มันไหลลงพื้นก็ได้ แล้วก็ทำพื้นที่ปลอดภัยให้กับ NPC ที่มันออกมา ครับผมขอเป็นมุมนี้ก็ได้แล้วกันนะครับโอเคแล้วครับ แล้วก็ทำฐานขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับทำฐานมา บางทีก็วิ่งเร็วไปนะ มันก็ทำให้แบบ เราวางบล็อกไม่ตรง พอได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานชั้นแรกของเรานั่นเองนะครับ ข้างล่างนะครับเราก็ทุบทิ้งไปนะครับ เพื่อที่จะให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของ ลูก NPC นะไหลลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้ลูก NPC มันไหลมาตามกระบวนทางนะครับตรงนี้แล้วก็กระจก ตรงนี้อีกสักอันหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะติดป้ายกันน้ำเพื่อให้มัน ไหลออกไปข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับทำไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ด้านในนะครับผมโอเคนะครับ มาดูด้านนอกต่อนะครับผม ไอ้บล็อกที่เราทำกั้นไว้ตรงนี้เราก็ทุบออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็วางน้ำลงไปนะครับ ตามแผนเลย ใครที่เคยทำแล้วครั้งหนึ่งมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ตรงกลางนะครับ ใส่ไปปุ๊บ แล้วก็ใส่เป็น แท่นดันนะครับ เป็นแท่นดันเหนียวนะครับ ไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ต่อด้วยบล็อกเรืองแสงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ล้อมด้วยหินไปนะครับ ชั้นหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยกระจกนะครับ ล้อม เป็นชั้นต่อไปนะครับผม จริงๆต้องเว้นไว้ช่องหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะ ทำเป็นเครื่องเปิดนะครับ จุดเปิดของไอ้แท่นนะครับ ก็ใส่ไปก่อนเลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะดันมันขึ้นไป นะครับ เป็นเครื่องเปิดปิด NPC นั่นเองนะครับ คือเราจะไม่อยากให้มันบีดแล้วเราก็ปิดได้นะครับ หรือถ้าเราอยากให้มันบีด ยาวๆ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เช่นกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับ NPC ตัวข้างบนสุดนะครับ ก็คือเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนั่นเองนะครับผมอ่ะ พอเราได้พื้นที่มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปจับ NPC มาใส่นะครับ จริงๆเราต้องมีล็อกก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณช่วง กลางเกมนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไปหาเหยื่อมานะครับ ตามหมู่บ้านเลย สังเกตดูนะครับในหมู่บ้านนะมันจะมีเสียงพวกระฆังนะฮะ ที่มันดังนะครับนั่นก็คือหมู่บ้านที่สมบูรณ์แล้วมันก็จะมีระฆังนะครับ พอเราสร้างหมู่บ้านตรงนี้เสร็จมันก็จะมีเสียงระฆังเหมือนกัน นะฮะวิธีจับ NPC ก็เอา C นะครับ จับมาแล้วก็มาหย่อนลงไปในช่องนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ครบทุกช่องเลยนะครับ หรือจะถ้าเกิด NPC มีไม่เยอะก็ใช้เป็น1ช่อง2ช่อง3ช่องไปก่อนก็ได้ครับ พอมันเติบโตขึ้นมานะครับ เราก็ค่อย ขยายมาใส่ช่องต่อไปก็ได้เช่นกันนะครับผม ตรงนี้นะครับเราก็จะทำเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่มันจะ มิดหัว NPC ของเรานั่นเองนะครับผม โอเคนะครับพอมันมิดหัวแล้วใช่ไหมนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับคือเอา NPC มาใส่ให้ครบนะครับแล้วก็จริงๆเอา NPC มาใส่ก่อนที่จะทำชั้นบนก็ได้นะครับมา ใส่ให้ครบไปนะครับผม แต่จริงๆเราต้องไปจับนะถ้าเล่นเซิร์ฟพวกปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือ NPC มันจะเด้ง ดึงๆแบบนี้นะฮะซึ่ง มันทำให้เราค่อนข้างที่จะรำคาญนะครับเราก็สามารถที่จะทำตรงนี้นะครับวางพิสตันแล้วก็ยัดกระจกใส่เข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้มันเด้งน้อยลงแล้วเวลาเราให้อาหารมันอะ เราก็จะได้ให้อาหารมันแบบ ง่ายขึ้นด้วยมันไม่ไหลลงไปข้างล่างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วางกระจก ยัดลงไปเลยนะครับแล้วก็กดลงไป2ครั้งนะครับทำเหมือนกันทั้ง2ฝั่งเลย นะครับแล้วก็ทุบตรงนี้ออกนะครับมันก็จะไม่เด้งสูงแล้วก็จะไม่รำคาญละนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะยัดอาหารให้มันนะครับผม ก็ทำได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับสำหรับ ให้มันเงียบลงเนี่ย เป็นการลดเสียงง่ายๆเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้ครับแต่ผมคิดว่าทำไว้ดีกว่า นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ น่ารำคาญพอสมควรนะครับ หามุมดีๆนะให้มันปักลงนะครับตรงนี้อาจจะต้อง ใช้มุมนิดนึงนะฮะ แล้วก็วางกระจกกดลงไปนะครับ สองฝั่ง เหมือนกัน แล้วก็ทุบข้างบนทิ้งนะครับแค่นี้เราก็จะได้เป็น พื้นที่ NPC นะครับที่มันเงียบสงบแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเราก็วางนะครับแท็บดอลงไปนะครับเพื่อที่จะปิดนะครับไม่ให้ตัวอะไรตกลงไปนะฮะ ก็เวลาเราให้อาหารแล้วก็เปิดมาให้อาหารได้เลยนะครับแล้วก็ข้างบนนะครับก็เอาอีกตัวหนึ่งนะครับมายัดใส่เหมือนกันนะครับ1ตัวเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะครับแล้วก็ปิด มันไว้นะครับด้วยบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้มันสามารถทำได้2แบบนะครับก็คือวางประตูเป็น6อันทางตรงเลยนะครับแบบนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ1 2 3แล้วก็4 5 6แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็วางข้างบน ลงไปนะครับ เราก็จะได้หมู่บ้านแล้วหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ใช้เป็นแบบนี้ก็ได้เช่นกันแต่ว่าหลายๆช่องทำมันก็อาจจะไม่ได้สวยนะครับก็เลยทำเป็นแบบให้มันดูดีนะครับก็ตัดออกมาแล้วก็ทำเป็น8ช่องนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ให้มันสวย มันเท่อะเอาง่ายๆอะ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ปิดข้างบนไปนะครับ เหมือนเดิม นะครับให้มันดูดีนิดนึงนะครับผม เราก็จะได้หมู่บ้าน NPC แล้วนะครับ มีเอจิสเกิดรอบๆเรียบร้อยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ ช่องที่เด็กจะออกมาทำยังไงนะครับผมก็ให้เราวางบล็อกนะครับ จากตรงเนี้ย7ช่องนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็วางน้ำไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดรอบๆให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันก็จะไหลมาสุดทางพอดีนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ ก็ปิด กระจกให้เรียบร้อยเช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นหลอดแก้วออกมาแล้วนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงที่ เด็ก NPC ไหลออกมานะครับ เราก็ทำพื้นที่แบบว่าคัดกรองได้เลยจากตรงนี้นะครับ อาจจะทำให้มันกว้างๆหน่อย ก็ได้เช่นกันนะครับ เพื่อที่เราจะดูว่า มี NPC แบบไหนที่เราจะเอาบ้างนะครับ ถ้าเกิดมันไม่เป็นที่ต้องการนะครับ เราก็สามารถที่จะสังหารทิ้งได้เลยนะครับ จริงๆก็แนะนำให้เป็นลาวานะครับ ในการสังหาร เพราะว่าเอจิสมันจะได้ไม่มารบกวนเรา แต่ถ้าเกิด เรามีของมากพอนะครับ อาวุธแรงที่จะตบเอจิสทีเดียวตายแล้วเราก็ฆ่าทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนใจเอจิสนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้อาหารมันนะครับ เพื่อที่มันจะได้ผสมพันธุ์กันนะครับ ที่แนะนำเลยนะครับ ก็เป็นแครอทนะครับ เพราะว่าแครอทปลูกง่ายที่สุดแล้วก็ได้ปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ให้ไปเลยนะครับ เป็นกองไปเลยนะครับ ยัดไป นะครับ ยิ่งยัดเยอะนะครับ เวลาในการที่มันจะผสมพันธุ์นะครับ ก็นานขึ้นเหมือนกันนะครับ เราก็รอแค่ลูกมันออกมาแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ เราอาจจะปลูกฟาร์มแครอทไว้ใกล้ๆก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มาให้อาหารมันด้วยนะครับ แล้วก็แครอทเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บไว้แลกกับ NPC ได้เหมือนกันนะครับ บางตัวมันก็จะ ใช้แครอทแลกมรกตนะครับ ก็คือเอาแครอทปลูกแครอทปลูกมันนะครับ ไว้ใกล้ๆแล้วเราก็ยืนเฝ้าไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้สามารถที่จะหามรกตจาก NPC ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ NPC ตัวสีขาวที่เราต้องการเอาไปทำสมุดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะสอนวิธีการ แปลงร่างนะครับ มันให้เป็นซอมบี้แล้วก็ใช้ขวานนะครับ Purify ในการที่จะ ทำให้มันกลับมาเป็นคนเหมือนเดิม แล้วก็คัดกรองนะครับ สมุดในอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้เป็นฟาร์ม NPC แล้วนะครับ เริ่มรักกันแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะคลอดลูกมาแล้วก็ไหลมานะครับผมจะทดสอบในการที่จะเป็นเด็กหลอดแก้วให้ดูนะครับ ด้วยการที่ผมใส่แหวนกอบบินลงไปนะครับ ตัวก็จะหดลงนะครับผม ขั้นตอนการทำงานนะครับพอมันได้เด็กออกมามันก็จะไหลมามันก็จะโดดโดดแบบนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะไหลเข้าไปตามหลอดนะครับผม แล้วมันก็จะไปสุดอยู่ฝั่งนู้นให้เราคัดกรองนั่นเองนะครับก็เป็นง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับโซนพื้นที่คัดกรองครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะทำเลยนะครับว่าจะทำให้มันกว้างแค่ไหนนะครับ ก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการ ทำฟาร์มแล้วกันนะครับเพราะว่าหลักๆก็ไม่ได้อยากจะแนะนำให้มาสร้างที่ทะเลทรายหรอกคือที่ผมมาทำเพราะว่ามันโล่งดีนะไม่ต้องเคลียร์พื้นที่อะไรมากแต่ว่ามอนมันเยอะนะข้อเสียสำหรับพื้นที่ทะเลทรายแล้วก็ที่ไม่แนะนำเลยนะครับก็คือพื้นที่หนาวเย็นนะครับเขาหิมะเพราะว่าน้ำที่เราทำเนี่ยมันจะแข็งนะฮะ ให้ทำพื้นที่ร้อนดีกว่านะครับผมหรือไม่ก็เป็นพื้นที่ราบลุ่มทั่วไปอะไรพวกนี้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟาร์มใหญ่ที่ทำไว้แล้วกันนะครับว่ามันจะได้ผลผลิตเยอะแค่ไหนนะครับวันนี้ก็ต้องรอมัน breed นะครับผม วิธีดูว่ามันสำเร็จหรือเปล่านั่นก็คือ Aegis นะครับดูง่ายๆเลยจะมี Aegis เกิดนะครับแล้วก็จะมีเสียงระฆังแล้วก็ NPC มันก็จะมีหัวใจขึ้นพอเราทำเสร็จปุ๊บมันจะมีขึ้นแน่นอนครับผมถ้าเกิดเราวางประตูเยอะเกินนะผมไม่แน่ใจนะผมเคยวางประตูเกินจากข้างล่างนี่แหละ แล้วมันก็เลยไม่ breed นะครับจำเป็นก็เลยต้องลบประตูออกนะครับวิธีแก้ก็อาจจะ ต้องลบประตูที่อยู่ใกล้ๆออกนะครับบริเวณนี้หรือไม่ก็ทำประตูใหม่ข้างบนทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะแก้มันถ้าเกิดเครื่องมันไม่ทำงานนะ ก็จะประมาณนี้อ่ะไปเราไปดู NPC ที่เราทำไว้แบบ3แก้วกันดีกว่านะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น NPC นะครับเป็น3หลอดที่ผมทำไว้นะครับให้มันเชื่อมกันนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องทำหมู่บ้านแล้วนะครับทำแค่ตรงกลางอันเดียวนะครับแล้วจุดอื่นอ่ะมันจะ breed ของมันเองแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องไงมันก็เลยไม่ breed นะครับเปิดเครื่องปุ๊บนะครับเดี๋ยวมันก็จะเริ่มนะครับมีหัวใจแล้วนะครับก็สำหรับคนที่แบบว่า อยากทำแบบเยอะๆนะแป๊บเดียวนั่งวิจัยอย่างเดียวปลูกผักอย่างเดียวนะครับแล้วก็ที่แนะนำเลยนะครับผมอัพ skill farmer นะครับไปถึง Green Thumb แล้วก็ skill L เนี่ย อัพทางด้านของ Green Thumb อันนี้เช่นกันนะครับเพื่อที่เราจะได้ปลูกผักได้เร็วขึ้นนะครับเห็นไหมพอเปิดเครื่องมันก็จะเริ่มพอดรังกัน แล้วเด็กก็จะไหลออกมานะครับ อัพ Green Thumb เพื่อที่จะทำฟาร์มปลูกผักใกล้ๆนะครับแล้วเราก็รอคัดกรอง NPC ที่เราจะเอาไว้ด้วยนะครับตัวสีน้ำตาลนะครับแลกพวกพืชผักอะไรประมาณนี้แล้วก็สีขาวตัวที่เราจะเอาไปทำเป็นสมุดอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับในการทำฟาร์ม NPC นะครับผมหลายๆคนก็อาจจะ อยากจะทำนะครับหรืออยากจะเล่นสนุกโดยที่ไม่ต้องมีฟาร์ม NPC ก็ได้นะครับตรงนี้มันเป็นเหมือนทางลัดซะมากกว่านะครับเป็นการประหยัดเวลาในการที่จะเล่น RLCraft นั่นเองนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆถ้าเกิดถูกใจก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำNPC Zombie นะครับให้ดูนะเพื่อที่จะแปลงตัวสีขาวนะครับเปลี่ยนนะครับ เป็นสมุดที่เราต้องการนะครับว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ